การคิดมาก ความเครียด วิตกกังวล ส่งผลต่อคลื่นสมองและทำให้นอนไม่หลับค่ะ คลื่นสมองในช่วงนี้จะมีความถี่และสั่นสะเทือนสูง ตื่นตัวและใช้พลังงานมาก เรียกคลื่นสมองในช่วงนี้ว่าคลื่นเบต้าค่ะ หนึ่งในคำแนะนำที่ช่วยให้นอนหลับดีคือการทำใจและกายให้เบาสบายก่อนเข้านอน เพื่อปรับให้คลื่นสมองเปลี่ยนจากระดับเบต้าเป็นอัลฟา ซึ่งเป็นคลื่นผ่อนคลายที่จะลดความเครียด และทำให้เราหลับ และจากคลื่นอัลฟาก็จะนำไปสู่คลื่นเดลต้าที่ทำให้เราหลับลึกและหลับสนิทค่ะ วิธีหนึ่งที่จะช่วยปรับคลื่นสมองให้เป็นอัลฟา ก็คือการฟังเพลงหรือฟังเสียงที่สบาย ในระดับที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสงบ เพราะการสั่นสะเทือนของเสียง ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ พาราซิมพาเทติก และช่วยปรับคลื่นสมองค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Pim พักและวางในตอนนี้ จะช่วยคุณปรับใจและกาย ให้เบาสบายก่อนนอน ปรับคลื่นสมองของคุณให้ผ่อนคลาย ซึ่งจะช่วยให้คุณหลับง่าย หลับสบาย และหลับสนิท เพียงคุณฟังและทำตามเสียงของฉัน ปล่อยใจฟังสบายๆ ทำตามฉันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้ความพยายาม และถ้าคุณพลอยหลับไปตอนไหน ก็ปล่อยให้หลับไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องฟังฉันจนจบ คุณพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ปิดไฟ เข้าที่นอน เราจะเริ่มกันในท่านอนหงายก่อนนะคะ และถ้าฟังไปสักพัก รู้สึกเมื่อย ก็เปลี่ยนไปนอนในท่าสบายของคุณได้เลยค่ะ ถึงตอนนี้ ฉันจะพาคุณสู่การผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจ จัดท่านอนให้สบาย ผ่อนคลาย คลาย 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 หลับตาลงเบาๆ รู้สึกถึงที่นอนนุ่มๆ อากาศสบายกำลังดี รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ถึงเวลาให้ร่างกายได้พัก วาง จากภารกิจและสิ่งต่างๆทั้งหลาย ไม่มีที่ไหนให้ไป ไม่มีอะไรต้องทำ เราจะพัก วาง ความคิดต่างๆ มีแต่ความเบาสบาย บนที่นอนนุ่มๆ ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ ผ่อนคลาย ปล่อยวาง ผ่อนคลาย ปล่อยวาง นำมือทั้งสองข้าง วางลงบนหน้าท้อง ท้องผ่อนคลาย สบาย รู้สึกถึงการขยับขึ้น ขยับลงของท้อง ในขณะที่เราหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าสบาย หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก สบาย ผ่อนคลาย นำการรับรู้ ความรู้สึก มารู้สึกถึงร่างกายในส่วนที่สัมผัสอยู่กับที่นอน มีไหล่ทั้งสองข้าง แขน รับรู้ รู้สึกถึงไหล่ แขน ด้านหลังของแขน รู้สึกถึงข้อศอก ข้อมือ ลงไปจนถึงนิ้วมือ ผ่อนคลาย สบาย เบา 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 ความรู้สึก อยู่ที่นิ้วมือ นิ้วก้อย นิ้วนาง รู้สึกที่นิ้วกลาง นิ้วชี้ นิ้วโป้ง สบาย ผ่อนคลาย คลาย คลาย นำการรับรู้ ไปรู้สึกที่แผ่นหลัง ตั้งแต่หลังส่วนบน หลังส่วนกลาง หลังส่วนล่าง ลงมาจนถึงสะโพก ก้น ผ่อนคลาย เบา และ สบาย เคลื่อนความรู้สึก ลงมาที่ขา รู้สึก ถึงด้านหลังของขา ลงมาที่หัวเข่า น่อง ข้อเท้า ไปจนถึงส้นเท้า มีส่วนไหนเครียดตึง รับรู้ แล้วผ่อนคลาย ขาสบาย น่องผ่อนคลาย เท้าผ่อนคลาย คลาย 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 นำความรู้สึก มารู้สึกที่ศีรษะ ศีรษะที่วางสบาย อยู่บนหมอนนุ่มๆ ศีรษะเบาๆ ศีรษะผ่อนคลาย สบาย เคลื่อนความรู้สึก มาที่ใบหน้า รู้สึกที่หน้าผาก ระหว่างคิ้ว ดวงตา เบาๆ คลาย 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 นำการรับรู้ มาอยู่ที่จมูก แก้ม ริมฝีปาก คาง ผ่อนคลาย สบาย คลาย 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 ฉันรู้สึกได้ ถึงร่างกายที่ผ่อนคลาย สบาย สงบ เบา ผ่อนคลาย ตั้งแต่ศีรษะ จนถึงปลายเท้า ตั้งแต่ปลายเท้า ขึ้นมาจนถึงศีรษะ มีแต่ความว่าง เบา สบาย ผ่อนคลาย และ ปล่อยวาง ฉันจะหลับ อย่างผ่อนคลาย ฉันจะปล่อย ทุกความคิด ฉันจะอยู่ กับความว่าง ปล่อยวาง และ เบาสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย